เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขต สาม ค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ วี ที อาร์ ความยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขต สาม ผ่านทางช่องทางไลน์ของคุณพุทธทองทัพ คุณมนทามาลิทอง คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณณัฐนรีนันท์เทพวงศ์ และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ SPB3 Fresh News Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม กันค่ะ
สวัสดีค่ะ เที่ยงจันทร์สุพรรณสามวันนี้พบกับกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรา แปดสิบ ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งบางตำแหน่งและบางวิทยาฐานะ ต้องมีการเพิ่มพูนทักษะเจนคติที่ดี มีคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพที่เหมาะสม อันที่จะทำให้การปฏิบัติงานราชการเกิดประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม มีครูผู้ช่วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ชาย ยี่สิบหก คน หญิง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องได้รับการพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม จึงได้จัดอบรมพัฒนาครูผู้ช่วยสู่ครูมืออาชีพ Professional Teacher to Professional Learning ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การพัฒนาครูผู้ช่วยสู่ครูมืออาชีพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูได้รับการพัฒนา และเพื่อส่งเสริมให้ครูผู้ช่วยได้รับการพัฒนาตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และให้ครูผู้ช่วยเกิดเครือข่ายร่วมกันในการทำงานที่ดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ได้จัดการอบรมระหว่างวันที่ สองถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดอบรมพัฒนาครูผู้ช่วย ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ณ อาคารเขาพระ โดยให้ความรู้และให้วิทยากรบรรยายประกอบด้วยผู้อำนวยการกลุ่มทั้ง สิบ กลุ่ม ให้ครูผู้ช่วยได้มีความรู้เบื้องต้น
ภาษาอังกฤษ education ก็คือการศึกษา สรุปง่ายๆคือการศึกษาคือการพัฒนาคน
ในกฎหมายแพ่งนะครับก็มีอายุความ ในประมวลกฎหมายอาญาก็มีอายุความเหมือนกัน ในประมวลกฎหมายแพ่งนะหรือว่าในประมวลกฎหมายอาญามีอายุความระบุไว้ แต่ไม่เหมือนวินัยของเราครับ วินัยของเราเป็นอมตะ ตราบใดที่ท่านยังเป็นข้าราชการนะฮะ ยังสามารถดำเนินการทางวินัยได้ตลอด
รุ่นนี้น่าจะปฏิบัติตามระเบียบวินัย กันอย่างเคร่งครัดนะครับ
จะนำผลการประเมิน พี เอ ไป ใช้เกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนเงินเดือนด้วย
เดี๋ยวเรามาดูคุณคุณสมบัตินะคะ ถ้าคุณครูจะขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการค่ะ เพื่อจะได้ สามพันห้าร้อย
ทีนี้เรามาเข้าเรื่องเรื่องของบุตรนะคะ ผู้ที่จะมีสิทธิ์ก็คือเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย
ใจลงให้มากจะยากนาน ไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อ ให้เป็นมื้อเป็นคราวทั้งคาวหวาน
วันนั้นผมก็มาลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มานั่งฟังเขาบรรยาย ให้ความรู้ลักษณะเนี้ย
และในระหว่างวันที่ สาม และ สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้พัฒนาครูผู้ช่วย และเปลี่ยนสถานที่อบรม ไปพัฒนาต่อที่โรงแรมเลิศธานี และศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตั้งใจทำนะครับ ตั้งใจทำตั้งใจให้มีโครงการนี้ นะครับ เป็นโครงการพัฒนาครูผู้ช่วยสู่ครูมืออาชีพนะครับ หรือ Professional Teacher to Professional Learning นะครับ จะเห็นได้ว่าโครงการนี้ นะเป็นโครงการที่มุ่งให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย คือเป็นการปฏิบัติตัวเป็นการเข้าสู่ตำแหน่งนะข้าราชการครูนะครับ
เรื่องหลักสูตรเมื่อวานนี้จริงๆหลักสูตรมันต้องมาก่อนนะคะเป็นหลักสูตรสถานศึกษาเป็นหลักสูตรที่เรายังคงใช้หลักสูตรแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
โดยเรามีการให้ความรู้และกิจกรรมผ่านฐานการเรียนรู้ทั้ง สิบ ฐานประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมลำเลียงวาลี มีกิจกรรมนั้นจะให้แง่คิดในด้านการนับถือตัวตนของบุคลากรในสำนักงาน สอง กิจกรรมสะพานมนุษย์ จะให้แง่คิดในเรื่องของการไว้วางใจและการเกื้อหนุนของคนในองค์กร สาม กิจกรรมเราและนาย ซึ่งมีแง่คิดในเรื่องของความเสมอภาค การมีอำนาจและการให้อำนาจของคนในองค์กร สี่ กิจกรรมต่อชีวิตพิชิตฝันนะคะ จะให้แง่คิดในเรื่องของการมีจิตสาธารณะ การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และการร่วมมือร่วมใจกันของคนในองค์กร ห้า กิจกรรมมดขนไข่ เป็นกิจกรรมที่ให้คนในองค์กร รู้จักการเผชิญเหตุผล และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกัน ผ่านกิจกรรมมดขนไข่ค่ะ หก กิจกรรมฐานกู้ชีพ เป็นกิจกรรมบริหารความเสี่ยงของคนในองค์กร ซึ่งเชื่อได้ว่าในทุกองค์กรต้องมีการบริหารความเสี่ยง ซึ่งกิจกรรมฐานกู้ชีพ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราต้องการให้คุณครูได้รับความรู้
นะคะแล้วก็จะไปสู่เป้าหมายได้ นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
เจ็ดกิจกรรมหอคอยผู้พิชิต
ค่ะ
จะให้แง่คิดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ และการปกป้องผลประโยชน์ขององค์กร แปด กิจกรรมสื่อประสานใจ กิจกรรมสื่อประสานใจจะให้แง่คิดในเรื่องของการสื่อสารของคนในองค์กร เป็นการบอกผ่านถึงลักษณะของตัวต่อ เพื่อไปบอกต่อเพื่อน และนำมาต่อให้เป็นรูปแบบขององค์กรที่เขากำหนด เก้า กิจกรรมร่วมแรงแข่งขัน เป็นกิจกรรมการทำงานเป็นทีม โดยผ่านสื่อในเรื่องของการลำเลียงน้ำ ท่อน้ำที่มีรูจำนวนมาก ให้คุณครูร่วมมือร่วมใจกันทำยังไง ที่เราจะทำปิงปองที่อยู่ในท่อ พี วี ซี ออกมาให้พ้นน้ำได้ และ สิบ กิจกรรมส่งผู้ร้ายข้ามแดน กิจกรรมนี้เป็นการบ่งบอกถึงความสามัคคีในองค์กร ผ่านลูกโป่งที่คุณครูจะต้องเป่าเองนำมาติดตัวและทำยังไงก็ได้ที่เราจะประคับประคองลูกโป่งนั้นให้ไปสู่เส้นชัยค่ะ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมโครงการพัฒนาครูผู้ช่วยสู่ครูมืออาชีพที่เราได้ดำเนินโครงการไปแล้วนั้น เราได้มีการประมวลภาพ กิจกรรม ความรู้ และถอดบทเรียนจากประสบการณ์จากน้องๆครูผู้ช่วยทุกคน รวมถึงแบบประเมินความพึงพอใจค่ะ ที่เราได้ให้น้องๆครูผู้ช่วยทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชีวิต โดยร่วมกันประเมินความพึงพอใจ ซึ่งร้อยละ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณครูผู้ช่วยนะคะ มีความพึงพอใจสูงสุดในเรื่องของการกิจกรรมในครั้งนี้ และข้อเสนอแนะคืออยากให้จัดกิจกรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ก็จะนำแง่คิดของน้องๆนี้ไปพัฒนาต่อยอดโครงการและกิจกรรมดีๆต่อไป สำหรับเที่ยงจันทร์สุพรรณสามในวันนี้ พบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตขาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ่งหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนา เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ
ก็ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการนะเป็นครูที่ดีนะ
เพียงสัญ ญา จะรักดีก็สุขใจ
แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพต่อ
เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
Benevolence, E, eagerness, C, compliance, compliance.